เว็บนี้ก็ไม่มี นี่ก็เต็ม นี่ก็ไม่ได้
หาอะไรครับเนี่ย
อ้าวคุณหมอมาพอดีเลย
ครับสวัสดีครับ
คุณหมอมีเบอร์รถรากไหมฮะ
เอาไปทำอะไรครับรถลากเนี่ย
ผมจะเอามารากฟันเทียม
อันนี้มุกจริงป่ะครับเนี่ย
แหมผมหยอกเล่นคุณหมอ จะถามเลยจะเข้าเรื่องคือรากฟันเทียมคืออะไรครับคุณหมอ
ตอบได้แบบนี้เลยครับคุณภาคกุ้งนี่ครับ
ครับ อุ้ย
นี่คือรากฟันเทียม
ครับ
ถ้าเป็นสมัยก่อนเมื่อฟันเราหายไป
อืม
การทำรากฟันเทียมเนี่ยคือการทดแทนฟันแบบหนึ่งถ้าเป็นสมัยก่อนฟันเราหายไปหนึ่งซี่
ครับ อืม
เราก็จะทดแทนด้วยการใส่สะพานฟัน
อ๋อ
ที่มีการกรอฟันซี่ข้างๆแบบนี้แล้วก็ใส่ข้อไปแล้วก็ทำการพ่วงกันทำให้สูญเสียฟันซี่ข้างเคียงหรือถ้าเป็น้โบราณกว่านั้นก็อาจจะทำเป็นฟันปลอมถอดได้ใส่เข้าไปถอดเข้าถอดออก
อ๋อ โอ ครับ
กินไปบางทีหลุดออกมาก็มีครับ
เคยเห็นคุณยาย
ใช่ครับแต่ว่าถ้าเป็นรากฟันเทียม
ครับ อืม
นะครับรากฟันเทียมเราก็จะใช้หมุดไทเทเนียมเนี่ยครับฝังลงไปในกระดูก
อ๋อ
พอฝังลงไปเสร็จเนี่ยเราจะรอระยะเวลาจนหมุดไทเทเนียมกับกระดูกเชื่อมกันประมาณ
ครับ
1-3 เดือนขึ้นกับยี่ห้อขึ้นกับวัสดุขึ้นกับพื้นผิวของรากเทียมอันนี้แล้วแต่คุณหมอบอกเรานะครับหลังจากนั้นเนี่ยพอมันเชื่อมกันเสร็จเราก็ทำการต่อเดือยฟัน
อืม อืม ครับ อืม
จากนั้นเนี่ยก็จะต่อครอบลงไปก็เป็นอันเสร็จครับ
โอ้
คนไข้ก็จะได้ฟันครบถ้วนโดยที่ฟันซี่ข้างเคียงไม่ต้องถูกกรอใช้งานได้เหมือนฟันธรรมชาติ happy ยิ้มสวยงามเคี้ยวได้ทุกซี่เหมือนกันครับ
โอ้โห สุดยอด แบบนี้เก็ตเลย
เลย รากฟันเทียมนะครับคือนวัตกรรมใหม่ที่มาทดแทนฟันที่หายไปแทนการใส่ฟันปลอมครับ
ขอให้มีความสุขในการดูแลสุขภาพช่องปากและฟันครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ